กราบสวัสดีครับผมสวัสดีแซมไซแม่ป่าบางปะโอนสุภูสุคนครับ ก็คลิปนี้พามาชมข้าวสวยๆเนาะสำหรับ ข้าวมะลิร้อยห้าครับ ที่ทำการ ไถแล้วก็เอาข้าวที่มันเกิดเองเนาะไม่ได้ปั่น ข้าวที่ทำนาปรังแล้วก็มัน มันร่วงเยอะเนาะสำหรับใช้รถเกี่ยวมันร่วงเยอะที่นี้ข้าวมันเกิดเองเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับเริ่มทยอยหางเหลืองสุกเป็นที่เรียบร้อย เนี่ยครับ โซนที่ ผมมาไถแล้วก็ ไม่ได้หว่านข้าวเนาะใช้ข้าวที่มันเกิดเอง รวงเป็นรวงครับรวงข้าวใหญ่เป็นใหญ่ ปัญหาที่ตามมานี่เยอะเลย สำหรับข้าวที่ ที่เอาข้าวที่มันเกิดเองเนาะ เนี่ยผมจะให้ดูเนาะ แล้วเขาจะ เอาไปยังไงนี่ไม่เข้าใจนอกจากเอาไว้กินเนาะ เนี่ยครับ ย้อนแสงหรือเปล่า เนี่ยครับ ข้าวที่มันเกิดเองนะครับเนี่ย โอ้โหเลยพี่น้องเลย มันปนเยอะเนาะ มีแต่ข้าวเม็ดเล็กเลยครับเนี่ยเนี่ย มีแต่ข้าวเม็ดเล็กเลยแล้วจะขายยังไงเนี่ย เนี่ย โอ้ยมันสวยงามก็จริงอยู่เนาะแต่ว่ามันปนเมล็ดข้าวเล็กเกิน มีแต่รวงข้าวเม็ดเล็กแทรกซ้อนขึ้นมาเยอะเลย ข้าวก็สวยนะข้าวมะลิร้อยห้าเนี่ยครับ มะลิร้อยห้า นี่ครับ แต่ว่ามันเป็นข้าวแทรกซ้อนเนาะ นี่เจ้าหนึ่งเนาะ เจ้านี้ก็ ล้มเป็นที่เรียบร้อยครับลมหนาวมาแล้วล้ม ข้าวก็จะสูงประมาณสองเมตรนั่นเด้อนี่ครับ ข้าวสวยงามจริงๆ แต่จะมีปัญหาเกี่ยวกับข้าวดีดข้าวเด้งเนาะ เยอะจริงๆเลย รวงข้าวก็สวยครับ ข้าวที่ไม่ได้หว่านนะครับเนี่ยเอาข้าวที่มันเกิดเองเนาะนี่ เมล็ดข้าวที่ที่เราไถปั่นแล้วมันเกิดเองเจ้านี้ก็ไถปั่นเนาะแต่ว่าไม่ได้หว่านพันธุ์ข้าวปลูก เอาข้าวจากที่รถเกี่ยวมันเกี่ยวแล้วมันร่วงเนาะ ทีนี้มันเกิดเองเนาะนี่สวยครับเนี่ย ข้าวก็จะสูงประมาณนู่นแหละร้อยแปดสิบสอง สองเมตรนู่นเด้อนี่ ความสูงของต้นข้าวเนาะสวยงามครับนี่ แต่มันจะเป็นข้าวดีดข้าวเด้งเยอะเกินไปเนาะ ปัญหาที่ตามมาก็คือ หาข้าวมะลิแทบไม่เจอเลยมีแต่ข้าวเม็ดเล็กทั้งนั้นเลยเนี่ย โอ้ยทำไมมันเป็นข้าวดีดเยอะจังเลย ข้าวเม็ดเล็กเยอะเยอะมากเลย นอกจากว่า จะเอาไว้ตากกินเนาะถ้าเข้าไปขายนี่น่าจะไม่ได้เนาะ สำหรับผมนะ เพราะว่าเขา สีดูก็รู้เลยเม็ดแดงจะเยอะเลยแหละเนี่ย ข้าวดีดข้าวเด้งเนี่ยเราจะทำยังไงล่ะทีเนี้ย ตากไว้กินเหรอ นาหกไร่ตากไว้กินหมดนี่ก็ ไม่หมดนะทำบุญทำทานไปเนาะ เนี่ยมีแต่ข้าวดีดข้าวเด้งครับเนี่ยปัญหา ข้าวที่ ข้าวที่ <coughs> ไม่ได้หว่านพันธุ์ข้าวเนาะให้มันเกิดเอง ข้าวมันก็ขึ้นมาสวยก็จริงอยู่แต่ว่ามันเป็นข้าวดีดข้าวเด้งเนาะนี่ โอ้ยไม่อยากจะ บรรยายเลย ปัญหาแล้วนี่ปัญหาใหญ่ อือหือเนี่ย ข้าวก็อย่างสวยครับแต่ว่าเป็นข้าวดีดข้าวเม็ดเล็กเนาะเม็ดแดงเยอะเลย สีดูมีแต่เม็ดแดงแน่เลยผมว่าเนี่ย มันสวยก็จริงอยู่ ฝั่งนี้ก็จะเยอะเหมือนกันเนาะสำหรับการที่เราเอาข้าวพันธุ์ข้าวที่มันเกิดเอง เราไม่ได้ใช้พันธุ์ข้าวมะลิร้อยห้าหวานโดยตรงทีนี้ เราไถปั่นมันเกิดเองแล้วก็ เอาเลยครับ ข้าวนี่ก็จะสูงอยู่ประมาณสองเมตรนู่น สูงจริงครับเนี่ยล้ม ราบคาบเป็นที่เรียบร้อย ทีนี้ไปขายถ้าเขาซื้อก็จะมัน ไม่ได้ดังที่เขาตั้งไว้หรอกครับเพราะว่ามันเป็นข้าวดีดข้าวเด้งเยอะเกินไปเนาะนี่ ก็เตรียมจะเก็บเกี่ยวแล้วครับนี่ ข้าวนี่ต้นข้าวนี่โอ้โหอย่างสูงเลยครับนี่ ต้นข้าว โอ้โหสำหรับนาแปลงนี้ก็ไม่ต่ำกว่าเป็นสิบไร่เด้อ ข้าวอย่างสวยเลย ยอมยอมรับจริงๆข้าวสวย แต่ส่วนมากจะเป็นข้าวดีดข้าวเด้งฮะฝั่งนี้ก็เริ่มทยอย หางเหลืองแล้วครับนี่ ข้าวสวยครับโซนสุรินทร์ สวยจริงๆข้าว ความสูงไม่ต้องพูดถึงเนาะ ใช้แย่รังมดแดงรัง ต่ำๆเตี้ยๆได้เลยเนาะ เนี่ย นาเป็นสิบไร่แต่ว่าข้าวดีดเยอะกว่าเพื่อนจะทำยังไงแล้วทีเนี้ย สีดูเกี่ยวเสร็จเอาไปสีดูคงจะ มีแต่เม็ดแดงเนาะ มีแต่เมล็ดแดงๆเลยผมว่าเลย เพราะว่าไม่มีอะไรเลยมองดูก็ มีแต่ข้าวเม็ดเล็กเนาะ นี่แหละครับปัญหาที่เอาข้าวที่มันเกิดเองแล้วก็ ไม่ได้หว่านข้าว พันธุ์ข้าวเนาะ เนี่ย เนี่ยครับ ข้าวเม็ดเล็กครับเนี่ยอันนี้มะลิร้อยห้าเนี่ย มะลิร้อยห้า เม็ดเต่งตึงดีเนาะแต่ว่า มันปนเยอะ เยอะเกินไป ทั่วทั้งนาเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบเป็นห้าสิบห้าสิบเนาะ ข้าวเม็ดเล็กห้าสิบข้าวมะลิ ร้อยห้าอีกห้าสิบ คงจะได้เข็นกลับบ้านแล้วมั้งเนี่ยไม่ได้เข็นเข้าตลาดหรอกครับเนี่ย ถ้าเป็นลักษณะนี้เนาะที่คนเขาเอาข้าวที่มันเกิดเองบ้านผมเรียกข้าวเหือครับข้าวที่มันเกิดเองเนาะ แต่ว่าข้าวนี้มันสวยจริงๆความสูงของต้นข้าวก็ เมตรแปดสิบสองเมตรนั่นแหละครับเนี่ยความสูง ขนาดผมยืนอยู่บนคะนานะยังเพียงหน้าอึกเลย หน้าอกเลยโอ้หน้าอึก เนี่ยครับ สำหรับข้าวที่มันเกิดเองมันก็สวยงาม เดี๋ยวรอเขามาเก็บทำการเก็บเกี่ยวเนาะเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปดูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะจับดูเมล็ดข้าวที่เกี่ยวเสร็จแล้วก็ผสมกัน มันก็จะมาเป็นลักษณะไหนเนาะ สวยสวย สวยงามแต่ผิดพลาดทางเทคนิค ข้าวมันปนเยอะ ข้าวมันปนเยอะเกินไป ข้าวก็สวยแตกกอดีใหญ่สูง อ่ะ เดี๋ยวรอติดตามชมครับ ก็จะได้ทำการเก็บเกี่ยวแล้วแหละ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ